อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้ ThamTV Channel ออนไลน์นะครับเราก็มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีประเด็นที่จะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจ มากนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า ความสำคัญของโรงเรียนนะครับ ถ้าจะอยู่ได้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ สิ่งที่จะมาสนับสนุนหรือว่า support โรงเรียนนะครับ และสิ่งที่จะ support โรงเรียนได้ก็คือ หนึ่งก็คือผู้ปกครองนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยนะครับที่ผ่านมาหรือว่าจากประสบการณ์ต่างๆถ้าโรงเรียนไหนที่มีเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็งเนี่ย รวมทั้งศิษย์เก่าแล้วก็คณะครูเนี่ยนะครับที่เข้มแข็ง โรงเรียนแห่งนั้นนะครับก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่สุดนะครับวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นนะครับเรื่องของเกี่ยวกับเครือข่ายของผู้ปกครอง ซึ่งโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิของเรานะครับ ก็มีเครือข่ายผู้ปกครองที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งพอสมควรและก็มีผลงานที่ชัดเจนนะครับ ที่ออกสู่สายตาประชาชนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับท่านท่านหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเครือข่ายผู้ปกครองเราเป็นอย่างมากนะครับ ท่านนั้นนะครับก็คือ บังฮารุนเลิศประธานนะครับซึ่งเป็นประธานเครือข่ายชมรมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่านะครับ ครับขอเชิญพบกับ บังฮารุนของเราครับผม บังฮารุนครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็ ครับผม ครับผมก่อนอื่นขอบังฮารุนช่วยแนะนำ ตัวนิดหนึ่งนะครับว่าบังฮารุนเนี่ย เป็นยังไงมายังไงนะครับถึงได้ส่งลูกมาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นผู้ปกครองที่มีบทบาทพอสมควรเกี่ยวกับโรงเรียนของเราครับผมขอเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสลามพี่น้องมิตรทุกท่านนะครับ ก็ถ้าจะท้าความเดิมกันก็คือผมเองก็ มาอยู่เป็นศิษย์เก่าของปนแหลมสักเก่าก็คือของโรงเรียนปฏิตามูลนิธินี่แหละ
อ๋อครับผม ก็พูดง่ายๆว่าสมัยปอเนาะนะครับของบาบานะ
แต่สมัยที่ยังเป็นปนอยู่ครับช่วงนั้นก็บาบาเป็นคนสอนอยู่คนเดียวก็คือสอนสอนกีตาร์สอนเอ่อกุรอานอยู่
ครับผม อ๋อครับผม ครับผม
ก็ถือว่าอยู่กับท่านมาตกประมาณ ห้าถึงหก ปีครับ ก็ถือว่าว่าค่อนข้างจะเป็นผลของของปนแหลมสักไปช่วงนั้นครับ
ห้าถึงหกปี โอเคครับ
แล้วก็หลังจากเอ่อออกหยุดไปจากปนแล้วช่วงนั้นทางปนแหลมสักเองก็ได้หยุดการการเรียนการสอนไประยะหนึ่ง
ครับผม ระยะหนึ่งในช่วงที่สุขภาพของบาบาค่อนข้างจะนี่
ครับ ครับครับก็ช่วงที่ว่าสุขภาพของบาบาไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก
ครับผม็
หยุดไประยะหนึ่งก็มีโอกาสได้กลับไปอยู่บ้านก็ไปมีครอบครัวอะไรต่ออะไรแล้วก็
อืม
ไปอยู่ใน เครือในแวดวงของงานหลายๆงาน
อืมครับผม
กว่าจะมาจับงานตัวหลักๆก็คือเป็นงานเครือข่าย
อ๋อเหรอครับ
ก็หลังจากได้อยู่ในวงงานของเครือข่ายก็มีโอกาสได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับงานมาระยะหนึ่ง
ครับ
ก็มีความรู้มีความ ง่ายๆเริ่มเริ่มจะซึมซับกับงานตรงนั้นอยู่
ครับผมก็คือง่ายๆก็คือว่าสัมผัสงานเครือข่ายซึ่ง
ก็มี ครับ ครับ
งานเครือข่ายนี่ส่วนมากก็จะเป็นรูปแบบ
ครับก็
ที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับถามว่าจริงๆแล้วงานเครือข่ายก็เหมือนกับถ้าว่าเมื่อคุยกันจริงๆอ่ะมันเหมือนกับสมัยท่านนบีอะครับ
ครับผม
สมัยท่านนบีท่านก็ใช้เป็นระบบเครือข่ายแต่ระบบตอนช่วงที่สมัยท่านนบีเนี่ย เขาใช้ในการค้าขายกัน
ครับผม
ก็คืออาจจะอพยพเป็นชุดเป็นชุดไปเข้าไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศไป
ครับผม
แต่มาเป็นระยะนี้ก็พศนี้ก็ถือว่าการทำงานเครือข่ายของเราเนี่ยเป็นการเอาคนหลายๆคนหลายๆกลุ่มมาทำงาน
อืม
ก็เลยมีโอกาสครับมีโอกาสได้เข้ามาทีนี้มา
ครับ
หลังจากว่าได้มีครอบครัวแล้วก็มีบุตรมีลูกมีอะไรมาก็ มีโอกาสได้ส่ง
ก็ก็พูดง่ายๆว่าก็ยังมีจิตสำนึกอยู่ที่นี่แล้วก็มาเยี่ยมบาบาอยู่บ่อยๆ
ค่อนข้างจะผูกพันครับผูกพันเลยแล้วกันถามว่า
ครับผูกพันอยู่ อ่า
ผมอยู่ตะกัวป่าอยู่พังงา
ครับผม ครับผม
ศิษย์ที่อยู่พังงาเนี่ย ที่มาเรียนกับปนอกแหลมสักเนี่ยตกประมาณสิบกว่าคน
อ๋อ
แต่กลายเป็นว่าค่อนข้างจะห่างเหินกัน แต่ผมเนี่ยเป็นคนผมทำงานคือไม่ไม่ได้ทำงานอยู่เป็นเป็นหรือเป็นเป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานประจำ
อืม ครับผม
แต่กลายว่าทำงานเครือข่ายเลยกลายมีมีลามีจังหวะที่
อืม
จะมาเยี่ยมเยียนบาบาบ่อย
ครับผม
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่เปิดโรงเรียนผมก็ได้เจอกับบังฮารุนบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันอีดต่างๆบังฮารุนก็มักจะมาเยี่ยมบาบาอยู่บ่อยๆครับผม
ครับ ครับผม ครับ ก็ค่อนข้างจะผูกพันก็ถือว่าบาบาเป็นเป็นเป็นพ่ออีกคนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ก็วันที่เราคิดตัดสินใจเรื่องการเปิดโรงเรียน
ครับ
บังฮารุนก็รู้สึกว่าจะมา
อ่าครับครับครับได้ครับรอบแรกก็ได้ได้มาร่วมตรงนั้นด้วยเหมือนกันครับ
ประชุมด้วยในครั้งนั้นใช่ไหมครับ อ่าครับผม
ก็หลังจากว่า ทางคณะกรรมการและก็ทางบาบาและก็ทางอาจารย์ได้มาตกลงกันว่าจะจะเปิดเป็นโรงเรียน
ครับผม อืมครับผม
ก็อันทำไปแล้วครับณวันนั้น
ครับ
ก็เนี่ยไว้ในใจเลยว่าเดี๋ยวลูกคนหัวปี
ครับ <laughs>
เนาะบุตรคนหัวปี ถ้าจบประถมและจะส่งมา
ครับผม
ก็ทำไปแล้วครับก็สรุปว่าได้ส่งมาครับ
ได้ส่งมานะครับก็ปีแรกก็ยังใช่ไหมครับปีแรกแต่บางฮารุนก็ยังแวะเวียนเข้ามาผมก็เจออยู่บ่อยๆนะครับ
ครับผม ครับครับ ครับผม
แต่ก็ พอปีที่สองก็ลูกก็เข้ามหนึ่งพอดีก็ได้มีโอกาสที่จะส่งลูกมาเรียนที่นี่ทีนี้
ครับครับ ครับผม
เอ่อ นิดนึงนะครับจุดกำเนิดของเครือข่ายผู้ปกครองซึ่งเราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ย
ครับผม
เท้าความเดิมก็คือบังฮารูนได้ทำงานเกี่ยวกับเครือข่ายอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็ทีนี้เห็นความสำคัญของ การที่มีเครือข่ายโดยเฉพาะเครือข่ายที่เข้มแข็งแล้วก็เกี่ยวข้องที่จะช่วย support
ครับ
นะครับหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งหน่วยงานนั้นก็คือโรงเรียนของเราเนี่ย
ครับผม
ทำไมบังฮารูนถึงได้คิดอยากจะมีเครือข่ายของผู้ปกครองนี้ขึ้น
ถามว่าจริงๆแล้วการทำงานทุกงานนะครับ ถ้าเราทำเพียงคนเดียวอ่ะเราก็เหนื่อยเพียงคนเดียว
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้คือความสัจธรรมของของของมนุษย์ของโลกนี้จริงๆของดุนยานี้จริงๆแต่การที่
ใช่เลยครับใช่เลยครับ <laughs>
เรามีโอกาสได้อยู่ในเครือข่ายเนี่ย เราก็ได้รู้ว่างานตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ใช้คนเพียงหนึ่งคนหรือสองคน
อืม
แต่กลายเป็นว่าจะใช้คนหลายๆคนมาร่วมมือกัน
ครับ
ในการทำงานสักชิ้นหนึ่ง ก็เลยเอาความคิดตรงนี้แนวทางตรงนี้แหละมามาใช้ ในการที่จะทำเป็นชุดหรือเป็นเป็นเป็นชุดหรือเป็นทีมงานขึ้นมาทีมหนึ่ง
อืม
ก็สรุปว่าวันนั้นได้นั่งคุยกัน เบ็ดเสร็จแล้วก็มีการตกลงกันมีประชามติกัน
ครับผม
ก็มีการสร้างจุด เกิดขึ้นมาก็คือเป็นชมรมครู และผู้ปกครองและก็ศิษย์เก่า
อืมครับผม
ของปนแหลมสัก
เออเดิมเดิมนี่เริ่มจากเครือข่ายผู้ปกครองใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วทีหลังทำไมถึงต้องดึงครูกับศิษย์เก่าเข้ามาร่วมด้วยอะไร
ถามว่าจริงๆแล้วโรงเรียนที่อยู่อ่ะมันไม่ใช่เฉพาะครูหรือผู้ปกครอง
อ๋อใช่ใช่จุดนี้ใช่เลยครับ
ครับ เพราะว่าศิษย์เก่าเนี่ยถามว่าปนแหลมสักหรือว่าประทีปธรรมมูลนิธิตรงนี้
ครับผม
จุดหลักของของของตรงนี้เลยก็คือศิษย์เก่า ผมกล้าพูดว่าใน
อืม
ลูกศิษย์หรือว่าในนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะวันนี้
ครับ
เป็นลูกของศิษย์เก่าของปนแหลมสัก
อืม
เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ใช่ใช่อันนี้จากสถิติก็จริงครับเหมือนที่
ใช่ไหมเนาะ ครับ ก็คงจะเลยเลยถือว่า
บารุน
ผู้ปกครองหรือว่าศิษย์เก่าเนี่ย เป็น กำลังหลัก
ครับผม
ของการที่เราจะเกื้อหนุนหรือจะขับเคลื่อน
ครับ
ในในในเครือข่ายตรงนี้
ครับพูดง่ายๆก็คือถ้ามีความหลากหลาย
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะได้เกื้อหนุนกันในเรื่องของการทำงานใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อ่าจริงๆแล้วศิษย์เก่านี่มีความสำคัญกับทางโรงเรียนมากเลยนะครับ
ครับ
คือการที่ศิษย์เก่าเนี่ย นะครับผูกพันกับบาบาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกเช่นกันนะครับก็ว่าเหมือนศิษย์เก่าทุกคนเนี่ยเป็นพี่ชายของผมแท้ๆอีกหนึ่งคนเหมือนกันเพราะว่าเจอที่ไหนเนี่ยนะครับความรู้สึกในการผูกพันมันไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนว่าพบเจอกันแค่นั้นคือเหมือนกับว่าพี่กับน้องที่จากกันไปเป็นระยะเวลาหลายๆปีแล้วก็มาเจอกันมันมันรู้สึกว่าอิ่มเอิบใจมากนะครับทีนี้ผมก็เห็นแล้วแหละนะครับว่าความสำคัญของที่บังฮารุนได้คิดที่จะนำ
อืม ใช่ใช่ ครับ
ครูนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ครับ ครับผม
ทีนี้ พอเป็นเครือข่ายแล้วบังฮารุนครับ
ครับผม
ทีนี้ในความคิดของบังฮารูนเนี่ยนะครับเครือข่ายเนี่ยนะครับ จะทำอะไรบ้างมีบทบาทยังไงบ้างนะฮะ
ก็หลังจากว่าตกลงและก็มีการประชุมกันวันนั้นก็มีการเลือกประธานเลือกรองประธานเลือก ตำแหน่งของแต่ละตำแหน่งในในชมรม
ครับ ครับ
ก็อาทามิละครับวันนั้นก็มีการลงประชามติกัน
ครับ
ก็ให้ผมรับตำแหน่งเป็นเป็นประธานตรงนั้น
อ๋อ ครับผม
ก็ทำได้ครับ
รู้สึกว่าวันนั้นจะเข้มข้นมากเรื่องของการเลือกประธานนะ
ครับครับค่อนข้างจะ เพราะว่ามีการออกความเห็นกันเยอะ
ครับ
ถามว่าความจริงผมเองผมก็เวลามันไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าผมทำงานเครือข่ายนี่ค่อนข้างจะเวลาน้อยไปนิดนึง
ครับผม อืม ครับ
แต่ทำเวลาครับหลังจากว่าได้ได้รับความไว้วางใจตรงนี้ก็พยายามพยายามพยายามทำงานในจุดนี้ขึ้นมาให้เป็นรูปธรรม
ครับ ครับผม
ก็สรุปว่าก็มีทีมงานมีคณะกรรมการขึ้นมา
อืม
ก็หลังจากเบ็ดเสร็จและก็เป็นชมรมเรียบร้อยก็เป็นการ ลงงานเลย
อ่าครับ
ก็คือหลังจากนั้นไม่ไม่กี่วัน
ก็คือหลังจากนั้นไม่ไม่ไม่นานใช่ไหมครับก็เกิด
ครับก็มีงานจัดงานขึ้นมา
โปรเจกต์บิ๊ก <laughs> big project ขึ้นมา
ครับก็ถามว่าวันนั้นคือความคิดของของคณะครูคณะอาจารย์อะไรก็แล้วบาบาเราด้วยเนี่ย
ครับ
ออกอาการว่าไม่ค่อยแน่ใจที่จะจะทำงานเอ่อ
ครับ อ่า เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีอ่าอดีตที่ไม่ค่อยดีกับการจัดงาน
ค่ะใช่ใช่ครับเพราะที่ผ่านมาคือไม่ผ่าน
<laughs> ครับ
เอาพูดง่ายๆแบบว่าเราว่าคือไม่ผ่าน
ก็คือเรื่องของฝนฟ้า
คือทำงานแล้วขาดทุน ครับ
อะไรด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ก็ถ้าจะจัดรอบต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสี่ยงหลายคนก็คัดค้านแต่ทำไมบางฮารุนถึงคิดที่จะ
ใช่ใช่ ครับ
อ่าดำเนินการต่อ
วันนั้นถามว่าที่ได้ตัดสินใจและก็ได้ออกความเห็นไปอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เริ่ม
อืม
ไม่ได้เริ่มวันนั้นอ่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าปีที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เริ่ม
อ๋อ
ยังไม่ได้นับหนึ่ง
ครับ
แต่วันนั้นตัดสินใจคุยกับคณะครูและก็ทีมงานทั้งหมดแล้วก็คุยกับบาบา
ครับ
บอกว่าทำนี้ละแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ไว้คำหนึ่ง
อืม ครับผม
ว่าถ้าสมมติว่าอัลลอฮ์ให้เปิดตรงนี้ให้อ่ะคิดว่าผมคงจะโอเค
ครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบฝนก็
ใช่ครับ
ยังตกอยู่นะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้วยความว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ความมั่นใจ
ครับ ตั้งใจแล้วก็มั่นใจเยอะครับเยอะ
ตั้งใจนะครับของ
และอีกอย่างหนึ่งพอดีชุดทีมงานที่ว่าได้มาวันนั้นค่อนข้างจะไฟแรงกันด้วย
อืมใช่ใช่
ก็ชมรมผู้ปกครองวันนั้นรู้สึกไฟจะแรงใช้ได้เลย
ครับผม ครับผม
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกังวลอีกอย่างหนึ่งกังวลว่าการทำงานรอบที่ผ่านมาคือปีสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาปัญหาคือ
อ่า ครับผม
งานเรามันระบบการเดินงานอ่ะมันมันมันขาดประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
ก็เลยพอหลังจากผมได้มารับตำแหน่งในในประธานชมรมผู้ปกครองเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับ
อ่า
บาบาและก็ทีมงานของคณะครู
ครับ ครับผม ก็
เลย ครับ
บางฮารุนก็ได้นำเรื่องของเครือข่ายเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเพราะว่าการที่เขาจัดทำเรื่องระบบเครือข่ายนี่เขาก็ต้องศึกษากันมาเยอะนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็นำระบบนั้นมาใช้ในเครือข่ายผู้ปกครองเลย
ครับ ก็ถือว่าถามว่าเออแล้วเอายังเอาเอาเครือข่ายมามาขับเคลื่อนยังไง
ครับผม
ก็มีโอกาสได้คุยกับบาบาแล้วก็คุยกับคณะอาจารย์ก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน ถามว่าศิษย์เก่าของพ่อน้องเอ็มศักดิ์เราเนี่ยมัน รวมๆแล้วอ่ะไม่ใช่พันคนนะ
อ๋อ
เป็นหมื่นคน
ครับผมถ้านับระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับที่ที่เออครับ
ก็ก็ ใช่ครับ ครับเป็นหมื่นคนนะครับแต่กลายเป็นว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไป เจอหรือไปหา
ครับ
ศิษย์เก่าตรงนี้
ก็พูดง่ายๆว่านอกจากเรื่องของการจัดงานนี้จะได้เรื่องของการมารวมกันคือ
อืมใช่ครับ
ออกไปเยี่ยมพี่น้องอ่าใช่ไหมฮะ
ครับผม แต่ถามว่ามันปัญหาก็คือเราไม่มีเวลาที่จะไปไป่หา
ใช ครับผม
ทีมงานศิษย์เก่าตรงนี้มาทั้งหมด
อืมแล้วทีนี้บังฮารุนดำเนินการไงครับในช่วงนั้น
ก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่างานที่เราทำอยู่คือเครือข่ายคือเครือข่ายเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ย มีความสามารถเอาง่ายๆเลย
อืม ครับ
คือคนหนึ่งคนรับรับผิดชอบคนสิบคนแล้วกัน
โอ้โห จุดนี้คือ
ไม่เยอะ
ถ้าสมมติว่าสิบคนก็ได้มาแล้วถึง
อ่าครับ
สิบคูณ
อืม
อ่าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยคนอ่ะนะฮะ
ถามว่าวันนั้นปัญหาคือเราเราไม่สามารถหาเอ่อศิษย์เก่าที่ว่าเป็นพันคนได้
ใช่
แต่เราหาคนที่ประมาณสักห้าสิบหรือร้อยคนได้
อ๋อหนึ่งร้อยคนก็ถือว่า
อ่ะ
มีเครือข่ายถึง
คูณสิบทันทีเลยใช่ครับครับ
คูณสิบทันทีก็เป็นพันทันที
ก็กลายเป็นพันทันที
โอ้โห นะครับเจ๋งมาก
ก็เลยกลายเป็นว่าถามว่าระบบของเครือข่ายใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้
อือหือ
และก็ผลการที่ผ่านมารอบที่ว่าได้จัดงานวันนั้นก็ถือว่าผ่าน
ครับผมอ่ะ
ถือว่าผ่านครับ
ทีนี้เรื่องของการดำเนินการในการที่จะระดม
ครับ
ศิษย์เก่านะครับก็ใช้ระบบเครือข่ายเอาเข้ามาเลยทีนี้
ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับว่า พี่น้องเราศิษย์เก่าเราจะมีเวลาว่างมางาน รู้สึกว่าวันนั้นจัดกี่กี่คืนครับผม
เอ่อจัดคุยกันรอบแรกว่าจะเอาสัก
เออ
สองคืน
ใช่
แต่กลายเอา
แล้วแล้วแล้วยังไง
<laughs> บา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 ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะแกท่านท่านกลัวกลัวเรื่องผล
อ๋อ ใช่
และอีกอย่างหนึ่งเอ่อปัญหาคือ ทีมงานที่มาเนี่ยศิษย์เก่านี่ส่วนมากแต่ละคนก็คือเอาง่ายๆว่าลูกศิษย์ของบาบาแต่ละคนน่ะ
อืม
ผมกล้าพูดเต็มปาก
ครับ
ว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าคนไหนที่รับรับในในในจิตใต้สำนึกและก็ในในความเป็นตัวเขาว่าเป็น หนึ่งจากศิษย์เก่าของปนอแหลมศักดิ์หรือเป็นศิษย์เก่าของบาบาเนี่ย
ครับ
คนคนนั้นน่ะการดำเนินชีวิตอยู่ในในในโลกของสังคมในโลกของดุนยาเนี่ย ไม่มีใครตกต่ำนั้น
อืมครับผมอัลลอฮ์ให้นะฮะอัลลอฮ์ให้อินชาอัลลอฮ์
ผมผมกล้าบอกตรงนี้เลยครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากๆเลยสำสำหรับสำหรับศิษย์ของบาบา
ครับผม อ่า ครับผม
ก็เลยกลายเป็นว่าก็กังวลนิดนึงว่ามันจะไปกวนการทำงานของของคณะศิษย์เก่าด้วย
อืม ใช่
แต่ก็มีโอกาสได้ได้คุยกัน
คืออีกประเด็นหนึ่งคือถ้าหนึ่งคืนสมมุติว่าสองคืนเนี่ยคนหนึ่งมาคืนแรกอีกคนหนึ่งมาคืนที่สองมันก็ไม่ได้เจอกัน
อ่า อ่าใช่ ใช่ ใช่ครับ
ประเด็นนี้ด้วยใช่ไหมครับโอเค
ครับผม
พอปุ๊บเราตัดสินใจแล้วว่าจัดคืนเดียว
ครับ
จริงๆแล้วความเหนื่อยยากลำบากมันก็พอๆกับสองคืนใช่ไหม
เท่ากัน พอกันครับผม
แล้วก็ทีนี้ ฝนฟ้า เป็นไงครับตอนนั้น
ก็ ช่วงบ่าย
<laughs>
<laughs> ช่วงบ่ายลงนะครับช่วงบ่ายออกอาการนิดนึง
ออกอาการด้วย
ออกอาการนิดนึงครับแต่ก็
ได้ข่าวว่าบางอารุณไปนั่งกุมหัวอยู่ในห้อง
กลมกลมกลมครับก็เลยคุยกับบาบาว่าบาบาขอหน่อยสิ
<laughs> ครับผมอ๋ออันนี้ก็
<laughs> บาบาขอหน่อยสิบารากอนมีนะบาราการมีครับก็สนุกว่านามิละครับ
ก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์นะครับบรรยากาศนี้ เอาละทีนี้มาถึงรูปแบบการจัดงาน
ก็ถือว่าผ่าน
รูปแบบการจัดงานในวันนั้นเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เป็นรูปแบบที่แปลกแหวกแนวซึ่งแถวจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตนี่ไม่ไม่ค่อยมีนะรูปแบบนี้นะ
ครับ
ของการจัดงานจัดยังไงฮะ
วันนั้นการคุยกันรอบแรกที่ว่าประเมินการวางโปรแกรมที่จะทำจัดจัดงานนะครับ
ครับ
ก็เลยทางอาการอาจารย์ซากีเราก็คือ
อืม
ลูกชายของบาบาคนหัวปี
อ๋อคนหัวปีนะครับ
ครับเขามีเครือข่ายในของมูลนิธิอยู่
ใช่
และก็มีพรรคพวกอยู่ของ ทีวียาตีมทีวีครับ
ครับผม ครับ
ก็เห็นได้มีการประสานกับของยาตีมมาด้วยแล้วก็มีอาจารย์ของของยาตีมลงมาด้วยครับ
อืม อาจารย์
ก็ถือว่าเป็นการ นวัตกรรมใหม่ของของการจัดงานของปนนะก็ถือว่าเป็นงานปนด้วยกัน
ครับผม ครับ อืม ก็คืองานปอนอที่สามารถถ่ายทอดสดได้ด้วย
ใช่ครับวันนั้นมีการถ่ายทอดครับถ่ายทอดถึงถึง
ไปทางยาติมทีวี ก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง
ครับต้องขอบคุณ
ยาติมทีวีนะครับที่โอกาส
อาจารย์ ครับยาตีมทีวีด้วยครับผม
ครับผม
ก็ถือว่าถือว่าอาดามิละครับ
อ่าครับผม
ครับก็ถือว่าผ่าน
ผ่านนะฮะ
ครับและอีกอย่างหนึ่งที่จะขอบคุณณวันนั้นเลยก็ได้มีโอกาสได้ขอบคุณไปรอบที่ว่าประชุมรอบที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือทีมงานของผู้ปกครองและก็ คณะของผู้นำชุมชน
ครับ
ของตำบลแหลมสักเอง
อืม
และก็ชาวบ้านครับนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้
ใช่
ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือมากครับและก็ทีมงานของของผู้นำในชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมือมากครับโดยเฉพาะของเทศบาลครับก็ขอขอบคุณตอนนี้นะมิลาครับ
ครับ อืมใช่ รู้สึกว่าทั้งเวทีทั้งเต็นท์ทั้งอะไรนี่นะครับเราได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาล
ครับผม ครับผม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณไปยังท่านนายกกมลบุญธีรเลิศนะครับที่ให้อำนวยความสะดวกตรงนั้นเรานะครับกับเราอ่าทีนี้เรื่องของการจัดงานเมื่อกี้นอกจากที่จะเรานำทีวีมุสลิมก็คือยาเต็มทีวีเนี่ยมาร่วมในการออกอากาศ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วทีนี้แปลกอีกอย่างที่สองก็คือว่าการจัดเนี่ยปกติแล้วนะเขาก็จะจัดว่ามีการแสดงบนเวที
ครับผม
มีร้านขายของใครอยากจะไปนั่งฟังก็เชิญนะครับแต่รู้สึกว่าการจัดงานที่ผ่านมามันไม่ใช่
ครับ ครับ วันนั้นความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ
ครับผม
คือการที่เราจัดงานเนี่ยก็ส่วนมากสเปคของการจัดงานทุกๆงานนะครับ
ครับ
ก็คือต้องการเงินเอาง่ายๆเลยว่าคือต้องการเงินมามาเป็นกองทุนในการดำเนินการบริหารของโรงเรียนหรือของชมรม
อืม ใช่ ครับ ครับ ใช่
ก็เลยมีความคิดตกผลึกกันว่าถ้าทำซองแบบที่ทางทางปนหรือทาง โรงเรียนที่จัดกันปกติเนี่ยครับก็คือแจกซองอะไรต่ออะไรเนี่ยถือว่ามันมันมันช้า
ที่อ่าปัจจุบันที่เขาทำกันอยู่ปกตินะ ครับ ใช่ครับ
ช้า ก็เลยมีความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง
อืม
เลย เอาว่าเอางี้แล้วกันยังไงยังไงก็ ศิษย์เก่าเนี้ยก็ต้องมากันแหละ
ใช่
แต่ละคนก็ถือว่าทำมิละแล้วกับการที่ว่าออกไปจากปนกระยะหนึ่งและก็ไปใช้ชีวิตอยู่ใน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 โลกของของของอาชีพ
ครับ
ก็ถือว่าแต่ละคนมีและมีมีพูดง่ายๆคือมีกระตังและมีกระตังแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยมีความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าเอางี้แล้วกัน
ครับ
เลี้ยงโต๊ะ วี ไอ พี เลย
อ๋อ
เลี้ยงโต๊ะ วี ไอ พี เลย
โต๊ะ วี ไอ พี เลยจัดเต็มเลย
หมายถึงว่าขับจัดเต็มเลย
เออ
ก็กลายเป็นว่า
ยังไงครับโต๊ะ วี ไอ พี อ่ะ
ก็คือจัดโต๊ะเป็นเป็นสูตรที่ว่าทางสมมติว่าที่เราคุยที่เรารู้จักกันก็คือเรียกโต๊ะจีน
โต๊ะจีน
แต่ก็เรานี้เอาเป็น วี ไอ พี แล้วกัน
วีไอ พี
คือมาทุกคนเนี่ย พรรคพวกเพื่อนฝูงที่มาเนี่ยศิษย์เก่าหรือผู้ปกครองมาเนี่ย
อื ม
พากันมาเลย
ครับอัน
สิบคนแปดคนสิบคนนี่พามาทั้งครัวเลยครับ
อ๋อ มันทั้งครัว
แล้วก็
คือโต๊ะหนึ่งสามารถมีอาหารมีอะไรเรียบร้อยหมดครบทุกอย่างสามารถนั่งได้กี่คนนะ
มีครบทุกอย่างครับ แปดถึงสิบคน
แปดถึงสิบคนโอ้โห
ครับ ก็จ่ายโต๊ะละสามพัน
สามพันบาท
กินเต็มที่
ต่อคนหรือเปล่า
ต่อโต๊ะครับ
ต่อโต๊ะ
ต่อโต๊ะ
โต๊ะหนึ่งสามพันก็ไม่ถือว่าแพงนะ
ก็ถือ ก็ไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพงโอเค
ก็ถามว่าปกตินะวันนี้การการจัดงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบของผมที่ทำผมทำเครือข่ายอยู่ก็จะมีทุกปีคือเป็นการฉลองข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 องบริษัท
อืม ครับผม ครับ ถือถือว่าเป็นกุศโลบายกุศโลบายอย่างหนึ่งไหมว่าคุณจ่ายสามพันคุณคุณก็ต้องมาอันนี้จุดวัตถุประสงค์หลักของเราคืออยากจะพบพี่น้อง
ความจริงไม่จุดประสงค์หลักไม่ใช่ต้องการเงิน
อ่าใช่ใช่
แต่สิ่งที่ต้องการวันนั้นก็คือต้องการทีมงานหรือว่าเครือข่าย
คืออยากจะมาพบหน้ากันนี่แหละ
ครับผม
ครับผม
คือศิษย์เก่าและก็ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ย
เออรู้สึกว่าบางท่านอีกจ่ายสามพันแต่มาแค่สองคน
ถามว่า มีครับเยอะครับบางคนไม่ได้มาด้วยซ้ำไป
มีนะมี ไม่ได้มาด้วยซ้ำแต่อันนั้นคือไม่ไม่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเราละ
ครับ ก็เลย ไม่ใช่มาจุดครับ
คุณจ่ายสามพันคุณจ่ายสองพันคุณจ่ายหนึ่งพันก็แล้วแต่แต่วัตถุประสงค์หลักของเราอยากจะให้มาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ถือถือว่า ครับ ครับก็ถือว่าผ่าน
เราถึงอยากจะจัดอย่างนั้น
ตามโปรแกรมวันนั้นประเมินไว้ประมาณประมาณสองร้อยโต๊ะ
อืม ใช่
แต่นามิละครับนามิละ
ก็ โต๊ะละสามพัน
ครับผม
แปดคนก็ตกอยู่คนละสามร้อยกว่าบาทเอง
ครับ ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็ถือ
อ๋อ ก็ก็ถือไม่ถือว่าเป็นการหนักสำหรับ
ครับ
แต่ละคนใช่ไหมครับ
แต่ถามว่าคนที่ตั้งใจจะมาเนี่ยบางคนไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอกว่าว่าจะมาสักกี่คน
ครับ ครับผม เออ
มาสักกี่คนหรือว่าอีกอย่างหนึ่งการที่เราทำประเมินงานระบบเนี่ยเราก็ทำงานง่ายขึ้น
อืม แล้วนิดนึงไม่กลัวเลยครับว่ารูปแบบอย่างเงี้ยซึ่งไม่เคยจัดในบ้านเราหรือว่ามีจัดกันน้อยมากส่วนมากก็จะเป็นงานแต่งงานอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
แต่อันนี้เอามาสำหรับงานอ่าที่เป็นการกุศลแบบนี้นะไม่กลัวหรือว่า คนจะมาน้อย
ถามว่าวันนั้นมีความยากินสักเท่าไหร่ได้
ครับ
ถ้าพูดถึงความเสี่ยงเสี่ยงครับยอมรับว่าเสี่ยงแต่จุดที่ว่าความเป็นศิษย์ของคนนอกแหลมสักหรือว่าลูกคนหนึ่งของบาบา
เสี่ยง ครับผม ครับ
ถามว่าถ้าเราไม่เสี่ยงจัดเนี่ยถามว่างานที่การทำงานทุกงานถ้าเราไม่เสี่ยงเนี่ยโอกาสที่ว่าเราจะรู้ว่าเราทำได้หรือไม่นี่ยาก
อืมครับ
แต่สรุปว่าวันนั้นเสี่ยง
ก็คือเสี่ยงที่หนึ่งละอาหารนี่มันต้องสั่งเลยใช่ไหมครับ
ออก ใช่ครับ
มันต้องสั่งก่อนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ถ้าเกิดว่าคนไม่มาเราก็ต้อง
ครับ ครับ
จัดการแล้วตรงนั้น
ครับ ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทนิดนึงอันนี้อันนั้นไม่ละครับวันนั้นก็คือเอ่อทางคณาจารย์ทีมงานเนี่ยได้สั่งอาหารของครัวระเบียบ
อ่า อืม ครัวระเบียบ
เอ่ยถึงนิดนึงก็คือครัวระเบียบก็ขอบขอบคุณก้าเขา
อ่าครับผม ได้ข่าวว่าอร่อยมากแล้วก็ประทับใจเป็นการประทับใจครับผม
ครับขอบคุณก้าเขาด้วยเขาก็ขับครับเขาเขาเขาบริการดีมากครับ
ครับผม
และก็เอาใจใส่ดูแลเยอะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มวางระบบใหม่
อืม ครับผม
ในการที่จะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ทำนี้แล้วครับก็ถือว่าผ่าน
อืมก็ก็ก็น่าสนนะได้สนับสนุน
ครับ ครับ
อ่าครัวมุสลิมของเราอีก
ครับผม
ที่หนึ่งก็คือ
ใช่
ครัวระเบียบนะครับก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของบุฟเฟ่
ครับ ใช่ใช่ของกระบี่ครับของกระบี่
นะครับของกระบี่เลยด้วย
ครับผม
อ่าทีนี้ไปถึง เอาละ อ่าเริ่ม อ่าดำเนินการบนเวทีเนี่ยสักกี่โมงฮะตอนนั้น
เอ่อตามโปรแกรมที่แรกว่าทางจะเปิดรับ การเปิดเอ่อโต๊ะ วี ไอพีเนี่ยประมาณสักห้าโมงเย็น
อืมครับผม ห้าโมงเย็นรู้สึกว่าวันในวันนั้นจะมีเรื่องของการมอบวุฒิบัตรบัณฑิต่น้อยอะไรในช่วงกลางวันด้วยใช่ไหม
แต่กลาย ใช ครับครับ แต่ช่วงกลางวันมีกิจกรรมของเด็กๆแล้วครับมีเด็กๆแล้ว
มีกิจกรรมใช่ไหม
นี่กลายเป็นว่าจะจะเปิดประมาณห้าโมงแต่กลายเป็นว่ามันบรรยากาศเป็นธรรมชาติไปนิดนึง
ห้าโมง เออ
แดดมันร้อน
แดดร้อน
ครับก็เลยกลายเป็นว่าไปประมาณเกือบเกือบหกโมง
หกโมงหกโมง
ก็ช่วงช่วงช่วงระหว่างห้าโมงถึงหกโมงอ่ะใจเต้นไม่เต้นครับ
ครับผม เต้นมาก <laughs> รู้สึกว่าโต๊ะยังโล่งๆนะฮะโต๊ะจัดไปเท่าไหร่นะสองร้อยกว่าโต๊ะ
เพราะว่ายังไม่มีใครเลย ครับผม สองร้อยโต๊ะครับ
ครับสองร้อยโต๊ะแต่ก็ยังโล่งๆอยู่ตอนนั้นใจก็วิวๆใช่ไหมฮะ
ครับแต่พอผ่านผ่านหกโมงปั๊บครับผ่านหกโมงปั๊บก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ครับ
<laughs> เป็นไงครับป่านหกโมง อัลฮัมดุลิลละ
มาเหมือนนัดหมายเลยครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
ก็เต็มครับ
รู้สึกว่าคึกคักแล้วก็
คึกคักครับแล้วก็
ไม่ทันเลยนะในคณะอ่าเจ้าภาพเนี่ย
ไม่ทันครับ เต็มเลยครับผมสรุปว่าเต็มวันนั้นก็ถือว่าถือว่าผ่านครับถือว่าผ่านและอีกอย่างหนึ่งการกิจกรรมบนเวทีก็ถือว่าผ่านเหมือนกัน
อืม อืม ครับผม เอ่อทีนี้วันนั้นเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เกินคาดไหมฮะ
ก็ถือว่า
หรือว่าตามคาดหรือว่า
เอ่อถามว่าเกินคาดไหมก็ถือว่าผ่านครับถือว่าได้ตามตามตามที่ชาวเราไว้
อืม ครับผม
ก็อย่างน้อยก็คือเอ่อรายได้เฉลี่ยแล้วก็หัก รายได้รวมนะครับประมาณห้าแสนครับ
ครับผม โอ้โหห้าแสนคืนเดียวสามารถจัดได้ถึงห้าแสน
ประมาณห้าแสน คืนเดียวครับ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จหมดแล้วก็เหลือประมาณสองแสนกว่าบาท
อืมครับผม
ก็ถือว่าอันทามิละครับก็พี่น้องทั้งศิษย์เก่าและก็คณะครูอาจารย์และก็ผู้ปกครอง
ทำดี ครับผม
ให้ความร่วมมือมากครับก็ถือว่าผ่านตรงนั้นนะครับถือว่า
อืม เออรู้สึกว่ามีคนมาบ่นๆกับผมนิดนึง
ครับผม
ว่า นี่มันงานเมาลิดหรือว่างานปอนเนาะกัน <laughs> เพราะว่าปริมาณที่เราคาดว่าที่จอดรถเนี่ยนะครับในสวนปาล์มเนี่ยประมาณสามสิบไร่ตรงนั้นนะนะครับ
ครับผม
เต็มหมดเลยครับเออแล้วก็จริงๆแล้วเราไม่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนั้นสำหรับการจัดงานที่รูปแบบแปลกๆแล้วก็ในปีนี้เป็นปีแรกที่จัดแบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับก็มีเสียงบ่นมาตรงนั้นน่ะนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม ครับผม
อ่ามีอะไรที่อยากจะ อ่าปรับปรุงในปีต่อไปแล้วก็ปีต่อไปยังมีไหมงานพวกนี้นะฮะ
ก็อินชาอัลลอฮ์ครับคิดว่า ปีต่อไปก็คงต้องมีครับคงต้องมีเพราะเป็นหนึ่งในในในกิจกรรมที่จะดึง
อืม
ดึงศิษย์เก่าและก็ผู้ปกครองและก็ชาวบ้าน
ครับ ครับ
ให้มาร่วมมือกันในการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างภายในหนึ่งปี
อืม
อย่างน้อยก็คือหนึ่งปีละครั้งปีละครั้งครับ
ครับ ปีละครั้งหมายความว่าเราจะนัดหมายกันละ
ครับผม ครับผมแต่
ต่อไปนะครับ
ถามว่าที่ผ่านมาวันนั้นมีการมีจุดบกพร่องไหมมีครับมีเพราะว่าการเราใช้ระบบเครือข่ายไปไปทำงานก็จริงแต่กลายเป็นว่า
อ๋อมีนะ
ศิษย์เก่าวันนั้นเบ็ดเสร็จแล้วได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับผม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ถึงครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ คิดว่า
ความคาดหวังของเรานี่ต้องร้อยเหรอครับ
คิดว่าคงอินชาอัลลอฮ์ครับ
โอ้โหนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้นี่ถือว่า
ครับ ครับผม
คงจะเต็มมานะ <laughs> ขนาดวันละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ที่จอดรถ
ครับผม
ยังไม่ค่อยจะมีปีหน้าถ้าเกิดว่าเรายังใช้รูปแบบอย่างนี้นะครับก็คงจะต้องขยายเรื่องของสถานที่
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลฮัมดุลิลละห์และก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากว่าเราได้
ครับผม
งบประมาณตรงนี้มาได้เงินตรงนี้มาก็มา
ครับผม
จัดการบริหาร
ครับผม
ก็ถือว่าเห็นผลชัดเจนออกมาแล้วประมาณ สองสามประเด็น
อืม ครับผม
ก็คือหลักๆวันนั้นที่แจ้งไว้ในที่ประชุมคือต้องการจะมาปรับปรุงหอเด็ก
ครับ อืมครับผม
ก็ณวันนี้ก็ได้ทำแล้ว
ครับ
ปรับปรุงหอไปส่วนหนึ่งปรับปรุงอาคารของโรงเรียนไป
ครับผม
ส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็มาจัดปรับปรุงภูมิทัศน์
อืม
ของโรงเรียนก็ถือว่าทำไปแล้วครับก็ได้ไปทั้งสองจุด
ครับผม ครับตอนนี้ที่ว่าในสตูดิโอแห่งนี้นะครับก็คือ
ครับผม
ห้องสมุดก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของห้องสมุดก็มาจาก
ครับผม อ่าใช่ใช่ครับครับผมใช่
เงินงบก้อนนั้นเหมือนกันนะครับอ่า ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็ในวันนี้เวลาของเราก็ค่อนข้างที่จำกัดแล้วก็เราก็เทปหน้า
ครับผม ครับ
เราก็อาจจะมีอีกเดี๋ยวประเด็นต่อไปทีนี้อยากจะให้บังฮารุนสรุปนะครับโดยใช้เวลาสักประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับสรุปเกี่ยวกับว่าอ่า การดำเนินงานของเครือข่ายผู้ปกครองที่ผ่านมาถือว่าเห็นผลชัดเจนแล้วก็อนาคตข้างหน้าเรามีประเด็นอะไรที่
ครับ
จะเป็นเครือข่ายกันนะครับและก็ให้มีความ โดดเด่น
ครับ
แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบไม่ทราบว่าบังฮารุน มีที่จะสรุปตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะ
ครับก็ทำแล้วครับผมก็อย่างน้อยวันนั้นที่ผ่านมาเราก็มีการที่ว่าประเมินในการทำงาน
ครับ
ก็ถือว่าการร่วมมือกันระหว่างครูผู้ปกครองและก็เครือข่ายของของศิษย์เก่า
ครับ อืมครับ
ก็ทำงานถือว่าผ่านในจุดหนึ่งแต่ถามว่าประเด็นที่ว่าต้องปรับปรุงก็มีอีกประมาณสักสองสามประเด็น
ครับ ครับ
แต่อย่างน้อยถามว่าณวันนี้ทำไปแล้วครับอย่างน้อยก็คือเรามีของของของโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าผ่านแล้วในจุดหนึ่ง
ครับ อ่า
ก็คิดว่าน่าจะ เริ่ม อีกรอบหนึ่งก็คือของปีนี้ที่จะที่จะจัดในในปีหน้าต่อไป
ครับ ครับ
ก็ถืออัลฮัมดุลิลละห์ครับอย่างน้อยก็ตรงนี้ก็โอเคครับผม
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผม
ครับครับ ก็มาถึง ท้ายที่สุดนะครับของการ ออกอากาศในเทปนี้นะครับก็คือ การออกอากาศของเราเนี่ยนะครับจะเป็นระบบออนไลน์เพราะฉะนั้น เครือข่ายทั้งผู้ปกครองศิษย์เก่าครูนักเรียนนะครับก็สามารถที่จะหาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเปิดดูได้เลยเข้าไป search นะครับใน YouTube แล้วก็เขียนว่าประทีปธรรมนะครับโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิหรือว่าประทีปธรรมเฉยๆก็จะออกมานะครับก็มีหลากหลายมากนะครับที่ท่านอยากจะเข้าไปชม นะครับการผลิตผลงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นผลงานทั้งตากล้องทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ได้จากนักเรียนนะครับเป็นหลัก ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นจุดเด่นของโรงเรียนเราอีกแห่งอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะของเรานะครับค่อนข้างที่จะแปลกที่จะไม่ทำเหมือนชาวบ้านนะครับแต่เราจะหาประเด็นที่หลากหลายซึ่งเด็กก็สนใจด้วยตรงจุดนี้นะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณบังฮารุนเลิศประธานนะครับ ประธานชมรมเครือข่ายผู้ปกครองครู และก็ศิษย์เก่านะครับวันนี้รู้สึกว่าทางเขตพื้นที่ก็จะมาเยี่ยมเยียนเราด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับบังฮารุนก็จะอยู่กับเรา <laughs> ไปจน จนเขตพื้นที่เขาจะสอบถามนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนเราก็นะครับก็ต้องขอขอบคุณบังฮารุนอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้และโอกาสหน้าผมก็หวังว่าจะได้มาคุยกับบังฮารุนตรงนี้อีกครั้งนะครับวันนี้ เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ ก็เทปหน้านะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าเราจะมาสัมภาษณ์ใครหรือว่าจะมีประเด็นไหนที่ ทำทีวีออนไลน์ของเรานะครับจะ สรรสร้างให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะครับได้ดูกันต่อไปวันนี้ทั้งผมและบังฮารุนก็ต้องขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์